เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ปึ๋ง วันนี้ก็พบกับ Hart Gamer ครับ ในตอน จับ Giga อีกตัวครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไร จริงๆอยากจะจับไททันนะ แต่ว่าไททันมันเยอะ ใช้ทรัพยากรเยอะ เอาก็เจ้านาคเอ้ย ไม่เห็นช่วยอะไรกูได้เลยมือจึงนี่แน่ ไม่ได้ จับได้ไหม ว่า นี่ นี่ นี่ตาย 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 นี่ปลา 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 ประตูล้อมรอบมันไว้ ไปไม่ได้ นี่นะ กินแค่ นี่แน่ ไม่เป็นไร เอาฟันไปแล้ว ฟัน นี่แน่ สลบสิครับ จะยืนไว้ทำไม อย่ายื้อ อย่ายื้ออย่าลีลา ใต้ท้อง ใต้ท้อง อ่อนอ่อน อ่อนอ่อน มันกระตุกมันดิ้นมันดิ้น มัน มัน ได้ ไม่ยอมว่ะเสีย เฮ้ย เฮ้ย มังกรก็แบบน้อยแล้ว มังกรก็แบบน้อยหมด มีเยอะ มังกรก็เยอะ ก็คือฆ่าเยอะ หืมอึดจังวะ เฮ้ย อึดจังเว้ย โอ้โห อึดจังวะ อึดจังวะเพื่อน นอนสิ นอน ดีอย่าดิ้น อย่าดิ้น ดิ้น เนื้อแรด เนื้อแรด เอาแรดไปแลก อุตส่าห์เอาแรดไปแลกตัวหนึ่ง เราจับแรดมาแลก เพื่อจะเอาชีวิตใหม่เข้ามา อืม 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 แตก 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 แตกสิครับ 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 มีตูดนะครับ ตูด ยิงไม่เข้าด้วยยิงไม่เข้าได้ไงวะ อืมอย่าหลบ กระสุนก็จะหมดอย่าหลบ อย่าหลบสิ อย่าหนี ตูดนะ ดุ้งนะ ดุ้งนะ ยิงให้ดุ้ง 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 ล้ม ล้มดิ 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 จะหมดอยู่แล้วเนี่ยธนูกูจะหมด ธนูกูจะหมดแล้วเฮ้ย ล้มสักทีเถอะ ล้มสักทีสิเพื่อน มาเป็นลูกสมุนของกูได้ดี อืมคือ อ้าวกูสิบใส่ สิบใส่ป้า เร็วอย่ามัวแอกนาน แอกนาน อืม อย่าสลบใส่ จึง จึง จึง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  อืมเน่าใส่ไม่ได้ อย่าเพิ่ง จืดจึกก็ให้ ได้แน่นอนตานี้ <laughs> อ่าเรามาชมกันบรรยากาศครับชมบรรยากาศการจับ เจ้ากีก้า ดูผมจับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเสาครับ เขามีแต่เสาห้าอันนี้เจ็ด เจ็ดประตูกู้โลก อืม เติม เติมดักไว้ก่อน เดี๋ยวมันยุบเร็ว มันยุบเร็วมากเลย ไอ้กีก้านี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เติมยาสลบ โห ยุบเร็วจริง จริงๆเราต้องนอนแล้วก่อนทีหนึ่ง หรือยิงมัน หรือยิงมันดีปะ ยิงเพิ่มเติม ไอเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย โอ้ ไม่มีค้อนเลย เราไปคราฟค้อน คราฟค้อนได้ไหม คราฟตะบอง กระบอง ขาดไม้ตีทำกระบองแม่งเลย ทำกระบองตีหัวมัน <laughs> เฮ้ย โอ้โห บินเร็วเลย ไม้ ไม้ มีแต่ไฟเบอร์ ไม้เหรอวะ ไม่มีไม้เลยครับ ไม้อยู่ไกลไหม อยู่ตรงนี้นี่มา ไม้ เราสามารถตีให้มันมึนได้ครับ ประหยัดยาสลบ ในกรณีที่ยาสลบเรามีน้อย โอ้โห แต่ก็ได้เยอะนะ โอ้โห คือเกือบครึ่งหลอด แล้วก็อัดยาสลบไปอีกหน่อยเอง อัดยาสลบไปปุ๊บ แล้วเราก็คาบมันออกมา อ้าว คาบไม้กระบอง ไม้กระบองของพิภพ ไม้กระบองของพิภพออกมา นี่ฟาดหัวมัน นี่แน่ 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 จงอย่าตื่น จงหลับไป เพิ่มพลังความชา มา ทุบ ทุบไป ทุบแล้วมันจะชาขึ้นหน่อยหนึ่ง ปอง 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 จะได้ไม่ยุบ นี่แน่ ทุบให้มันมึน นะ มันจะช่วยหยุดสโลว์ลงมาได้หน่อยหนึ่ง เรียบร้อย ไม้แตก ไฟเบอร์หมด อืม ไฟเบอร์ มาแล้ว ไม้ไม่ค่อยยุบเลย จะยุบน้อยลงกว่าเดิม ปง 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 สูตรผม ตีให้มึน มึนตึ๊บตึ๊บ นวด นวดไว้ นวดให้ นวด เราต้องนวดให้คลึงให้ทั่ว อืม คลึงให้ทั่วตัว คลายเครียด คลายเครียด คลึงไว้ จะได้ไม่ยุบ ประหยัด ประหยัดยาสลบ ไฟเบอร์อีกแล้ว อะไรวะ เราขี้เกียจใช้ยาสลบครับ เป็นการประหยัด เราต้องไปนวดคลึงมันต่อ อืม โห ไม่ได้นวดแป๊บเดียว ยุบวาบ วาบวิว ทันอยู่นะ แต่ต้องนวดดีๆ นวดไว้ นวดเข้าไว้ ไม่ยุบ ยุบ อย่ายุบ อย่ายุบสิ จะประหยัดยาซะหน่อย ยังยุบอยู่เลยเนี่ย นวดเข้าไว้ สงสัยจะไม่ไหว เติมยา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม แล้วก็นวดต่อ อืม เพื่อความชัวร์ต้องยิง ยิงยาสลบเพิ่ม อืม อืม เติมยาสลบเพิ่มหน่อย อืม กันเหนียว อ่า จังเดียวนะ จึงเดียวเสร็จแล้วเนี่ย อย่าเพิ่ง อืม อย่าเพิ่งตีบตื่นสิ น่าจะทันอยู่ครับ ทันอยู่ครับ เติมอีกนิดหน่อยก็ทันแล้วเนี่ย ประหยัดไว้ ประหยัดไว้ น่าจะได้อยู่ครับ ต่อย ต่อยเอา ต่อยตุ๋ย ยิง ยิงอีกที อืม ยิงถ่วงไว้ก่อน ถ่วงไว้ก่อน บับเขาให้ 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 เหลือไว้ห้าสิบอัน พอ เก็บใหม่ ไปเก็บตามข้างทางเอา เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ ภาพลักษณ์ดูแย่แต่ฮักแท้นานๆ ได้เลย สบึบ สบึบ ได้เลยเพื่อน ลุก What the fuck โอ้โห ว้าว ได้มาแล้วครับ เจ้ากีโก้ ต่อไปเราก็พัง พังล้วงเราออกมา อือหือ พังรั้วแล้วก็ทำใหม่ คราฟไม่ได้อีก มีไหมเนี่ย เจ็ดประตู ต้องซื้อมา ต้องทำมาเจ็ดอัน อือหื กว่าจะได้ขนาดนี้ อือหือ ตามมาไอ้น้อง ขึ้นได้ไหมเนี่ย อืม โห พลังเท่าไหร่ หมื่นเจ็ดพัน เลเวลสิบเอ็ด อือหือ เอ้ย โอ้โห มืดตึ๊บเลยอะ ใส่หมวกไง ใส่หมวกเสร็จเปิดไฟด้วย อืม เสียดายของ เสียดายประตู ทำประตูรอเลย เผื่อจับได้อีก หนึ่ง สอง ต้องได้ประตูเดียว อะไรวะ โอ้โห แม่ง ระเบิดทิ้งได้แค่ประตูเดียว ต้องพากลับนี่แหละสำคัญตรงนี้ แล้วมันมืดชิบหายเลย ดูในแผนที่ครับ มีกีก้าสองตัว เราจะพาไปหากีก้าอีกตัวหนึ่งครับตรงนี้ จุดสีแดงคือกีก้าเพื่อนเราอีกตัวหนึ่ง ตามมาลูกพ่อ โอ้โห ไวว่ะ ปาดเปรียวตัวนี้ ตามมาลูก ใครขวางฆ่ามันเลย อือหือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันเดินไม่ตามเลยอะ นายทำไมไม่ตามเราเลย มีเดียม โล เอาโลแล้วกัน ระยะตัวมันใหญ่ ไม่ต้องกลัวตกหน้าผาเลย มันไม่ตายแน่นอน ตัวใหญ่ขนาดนี้หน้าผาดูเตี้ยเลย ตามกูมา ตามมาดิเพื่อน อะไรวะ เอ้าทำไมไม่ตามมาแล้ว โอ้โหลีลาจังวะ หินแค่นี้มันก็ติดเนาะ นี่แหละไม่มีอาน อานขี่อยู่ที่ตัวอีกตัวหนึ่ง ลงเลยแล้วกันลง บุบทีเดียว ลงไปก่อน ลงตีนเข่าแล้วอ้อมไป เสือกมืดซะก่อน แต่ก็ได้นะครับมืดแล้วก็ได้นะครับโอ้โหแจ๋วเลย เจ้ากีก้า เดี๋ยวก่อน ตามมาดิเพื่อนโอ้โห เดินมา โอ้โหทีนี้มึงปีนเลยนะ ตามมาเพื่อน โอ้โห กระโดดดักหน้าเลยเหรอวะ นี่อะไรเนี่ยอืมจัดการมัน จัดการมันกัดพ่อลูก ได้ครับพ่อกัดมันเลย สามคำแตก แน่นอน ของเขาโหดจริง โหดจริงๆให้ติงนังนั่นจะถึงแล้วเร็วๆ ตามมา ตามมาเจ้านาเจ้าลูกพ่อกีก้าเบอร์สอง ใครกวน จัดการเลยพ่อกวน มีใครมากวนกีก้ากูจังวะพวกมึงเนี่ย ครับนะ เสียเวลาจริงเลย ตีคุกตีคุก คุกมันก่อน ข้างหน้านี่เอง อืม จัดการมัน แดกมัน นี่เวลามันกัดกูนี่โคตรแรงเลยนะ เออกัดไป อ้าวเสร็จโจรกินน้ำหน่อย กินน้ำกินข้าวกินปลา ตามลูกพ่อจะถึงแล้ว มันน่าจะถึงแล้วเร็วๆ ใครจะท้าทายอำนาจเจ้ากีก้า เจ้าแห่งพื้นป่า มาดากัสการ์ แมงดาคัดก้า ตามมา มามาดี มองหน้าทำไมเนี่ย ตามมาลูก ทำไมมันเดินตามมาไม่ได้แค่นั้นเฮ้ย ข้างหลังนั่นอะไรอ่ะ โอ้ไททันมา ก่อนจะสู้กับไททัน เราต้อง save ก่อนทีนึง เอาละครับ ลองดูครับจะลองดูครับ ดูว่ามันจะไปรอดไหม เราจะให้กีก้าของเราสู้กับไททัน เอาแล้ว เจอกันแน่ พลังหมื่นเจ็ดกับพลังสามหมื่นมาเจอกัน ครึ่งต่อครึ่ง อ้าวเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหออโต้ออเตอร์ เอาไปไหนแล้วล่ะ เร็วเจ้ากีก้า ไททันเดินอยู่นี่ ตีมันตีมัน เอาละครับ กีก้าเขาทำการกัด กัดตรงไส้ติ่งของเจ้าไททัน ไททันระวังโอ้ไม่น่าเลย เออสะบัดหาง มีการขยับตัวยืดดูหน่อยโอ้กีกีกีก้าตาเหลือง โอ้กีก้าตาไฟ ใช้วิธีการกัดหางครับ เราจะช่วยกันจกหัวมัน จกหัวมันครับมันได้เดินไม่ได้ครับ มีการเปลี่ยนทิศนี่แน่ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อน เข้าสู่วงการเลือดซิบซิบ อืมอืม เฮ้ยโดนด้วยว่ะเราโดนด้วย ด้วยแล้ว จัดการมันเอากีก้าไปไปมุดตูดมาทำไมเนี่ย ไปมุดตูดมาทำไม ไอ้ท่านเหยียบเละแล้วกูว่า ไม่เหลือซาก กีก้าของเราตายสนิทสิทธิ์หามโลง <laughs> ดีแล้วว่าเซฟทัน โอ้โหจุดนี้นี่ดักเหมาะเลยเนี่ย ถ้าเอาอันนั้นมานี่นะแจ่มเลย จะทำการยืนอยู่นี้ครับ โอ้โห ตายกันเกลี้ยงเลยครับ เอาธนูยิงงืดจุบ นี่แน่ พลังของเขา เท่าไหร่ สองแสน โอ้มึงเดินขึ้นมาได้ด้วยไอ้เหี้ย ล้างแค้น เอาละครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ โอเคสวัสดีครับ